สวัสดีครับวันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสถานการณ์ของ SET นั้นก็ย่อตัวลงไปนะครับตั้ง 10 จุดนะครับวันนี้ลงไปอย่างรุนแรงนะครับราคาก็อยู่ที่ 1,669.85 จุดนะครับถือว่าลงไปแรงเช่นเดียวกับตลาด MAI ก็ลงไป 6 จุดนะครับ
เข้ามาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
หรือว่าสถานการณ์ของ SET ของเรานั้นร่วงลงไปรุนแรงนะครับก็ น่าจะเป็นไปตามที่ คุณลุงโฉลกได้คาดการณ์เอาไว้ถ้าเกิดไม่ทำนิวไฮใหม่ไปที่ 1,800 ก็อาจจะลงไปที่ 1,100 หรือ 1,200 แต่ว่าเราก็ยังคงลุ้นกันต่อไปวันนี้เราจะไปดูหุ้นนะครับ2หุ้นนะครับคือหุ้นที่เยอะที่สุดแล้วก็หุ้นตัวที่มีราคาน้อยที่สุดก็จะได้แก่ หุ้น DELTA นะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดก็ประกาศให้ซื้อที่ราคา 50 หุ้นต่อการซื้อ 1 ครั้งนะครับ DELTA นะครับเรามาดูหุ้นกันก็ดูจังหวะการขึ้นของเขาวันนี้ทำกำไรขึ้นไปถึงเกือบระดับสูงสุดนะครับไปที่ ราคาสูงสุดก็ทำ สูงสุดไปที่ 900 กว่านะครับไปที่ 900 สูงสุดไปที่ 978 บาท ทำนิวไฮไปนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้นิวไฮอะไรก็คือแค่ประมาณสูงไปที่ 978 ส่วนโทโลก็อยู่ที่ 930 แล้วก็ ราคาล่าสุดปิดอยู่ที่ 932 ก็คือลบอยู่ 38 บาทนะครับสำหรับ DELTA นะครับก่อนที่เราจะไปดู News นะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งมีท่าน ได้คอมเมนต์ฝากเข้ามาดูนะครับ เราก็จะดูนะครับขั้นต่ำของเขานะครับว่ามีการเทรดขั้นต่ำคือ50 หุ้นต่อวันต่อครั้งนะครับ ก็ ยังคง มีโอกาสที่จะ บวกขึ้นไปถึง 970 นะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับเราก็ ดู สตอรี่ต่างๆนะครับว่าเขาเป็นแนวโน้มอย่างไรก็ยังคงไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มีขยับเข้าใกล้9ใกล้ 1,100 แล้วก็รับแรงกำไรนะครับแรงเก็งกำไรไป 4 วันพุ่งไป 38% อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆนะครับมีแต่ข่าวว่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 1,100 ใกล้ 1,100 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นข่าวแนวนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ทำให้ราคานั้นก็ มีการพุ่งขึ้นไปถึง 970 แล้วก็ตอนนี้ก็ย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ลบไปที่38 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูนะครับสถานการณ์ไฮไลท์ของเขานะครับก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปถึง 50% และ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 9% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3.79% นะครับตัว DELTA นี่ก็มี PE อยู่ 91 เท่านะครับถือว่าเยอะทีเดียวแต่มียิวน้อยก็ถือว่าน้อยมากๆเลยครับอยู่ที่ 0.18 นะครับ แล้วก็มี EPS เยอะนะครับคือ 8.94 นะครับคือเป็น ขีดความสามารถในการทำกำไรต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลเพียง 1.70 นะครับ คือเคยปันผลไว้ล่าสุดนะครับ ก็ตอนนั้นก็ราคาน่าจะประมาณสัก600 700 นะครับ แล้วก็ปันผลไป 1.7 นะครับ ก็ถือว่า โดยค่าเฉลี่ยก็ถือว่าน้อยนะครับ ในการที่ลงทุนไปตั้งหุ้นหนึ่งตั้ง 900 กว่าบาทนะครับ แล้วตอนนี้ก็ราคา ปันผลเพียง 1.7 นะครับ ก็อยู่ใน sector เทคโนโลยีนะครับ ผลิตจำหน่ายแล้วก็จัดการเกี่ยวกับพลังไฟฟ้านะครับ ก็เป็น power management นะครับ solution นะครับ รวมถึง ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เป็นบางส่วนได้แก่ พัดลมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ EMI filter นะครับ แล้วก็ solenoid นะครับ แล้วก็มี โรงงานอยู่ในทั่วโลกนะครับ ได้แก่เอเชีย ยุโรป แล้วก็อเมริกาใต้นะครับ ก็ถือว่าเขาก็เป็นเครือข่ายใหญ่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ทำกำไร แต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องเข้าไปดูว่าสถานการณ์ตอนนี้ของราคาของ ค่า indicator ต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ indicator นะครับ เราพิสูจน์การขึ้นการลงได้ที่ตัว RSI นะครับ RSI ชี้ลงนะครับ ชี้ลงไปที่ 61 เมื่อชี้ลงหักลงก็ราคาก็ต้องลงนะครับ ราคาก็ลงตาม แต่ว่า volume นั้นก็ volume ของนักทุนต่างประเทศก็เริ่มออกนะครับ volume ของชาวไทยก็เริ่มร่อยหรอนะครับ ประเด็นก็เลยราคาร่วงลงมานะครับ เพราะฉะนั้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าจังหวะของมันนั้น ตัว RSI เนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง 70 คือ overbought เสร็จแล้วจังหวะถัดมาก็คือเขาก็ sideway down ลงมานะครับ ราคาก่อนหน้านั้นซึ่งเขาก็เป็นสัญญาณ doji นะครับกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือลงต่อ แต่ แนวโน้มคือเขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนก็บ่งบอกว่าราคาก็จะลงนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้นะครับคือไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนคือ ถ้ามีเป็น doji แล้วมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะราคาเสมอตัวแล้วก็ลดลงไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันกลับกันนะครับ ถ้าเป็น doji แล้วก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างราคาเสมอตัว แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับตัวนี้จะมีโอกาสที่จะราคาจะลดลงไป เนื่องจากว่า SET ลบ 10% นะครับ10 จุดนะครับไม่ใช่10% ลดลงไป 10 จุด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนำ ของตลาดนะครับ คือว่าถ้าเดลต้าลดลงไปเซ็ตก็ต้องลดตามประมาณนี้นะครับ โดยเดลต้าลดไป 38 บาท ตัวเซ็ตก็ลงไป 10 จุด ก็ถือว่าลงไปรุนแรง แต่ว่าตัวลักษณะทั่วไปแล้ว SET ต้อง sideway ไปที่ 1,700 1,800 แต่ว่าเข้าลงตามจังหวะของเดลต้านะครับ ซึ่งเป็นตัวนำร่องครับของหลักการในการซื้อขายของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเมื่อร่วงลงมาก็หมายว่ามีโอกาสที่จะพุ่งถัดไปใน week ถัดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาของเซตนั้น มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัวแท่งเทียน หนาอยู่ด้านบน มันก็จะบ่งบอกว่าราคาในวันถัดไปก็จะเปิดแล้วก็เปิด เสมอแล้วก็กระโดดขึ้นไป แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เขาเป็นแท่งเดียนแท่งแดงแบบนี้ลงมา ก็มีโอกาสที่จะราคาลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ในวันเปิดถัดไปนะครับ แต่ว่าจังหวะของ MACD ก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็ ทำท่าเหมือนว่าจะเหนือเส้น Signal นะครับ ก็หมายความว่ายังคงถ้าจะพุ่งกลับขึ้นไปก็มีโอกาสแต่นะครับยืนยันด้วยการลงด้วย RSI ชี้ลงนะครับ อยู่ที่ 62 ก็หมายว่าเขาจะลงไปได้อีกถึงจุดที่ 50 แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นมาที่ 50 ขึ้นมาที่ 70 ได้ก็คือ overbought ได้ก็จะยังเป็นจังหวะให้สามารถ sideway ขึ้นไปได้ เพราะว่าราคาเขายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับสิ่งที่จะตัดสินว่าราคาจะขึ้นจะลงอย่างแท้จริง วันนี้อาจจะลงแบบปลอมๆหรืออาจจะลงแบบแท้จริงก็ได้ แต่ว่าราคาที่ตัดสินว่ามันจะขึ้นจะลงจริงๆ ก็คือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ คือราคามันจะต้องอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันถึงจะลงได้อีก แต่แนวโน้มแบบนี้ก็คืออาจจะเป็นราคาลงมาเสมอตัว Bollinger Band กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ sideway กลับขึ้นไปก็ทำกำไรได้อีกรอบหนึ่งครับก็เลยในท่านนักทุนให้ท่านนักทุนได้พิจารณาดูดีนะครับว่า มันจะมีโอกาสทำกำไรได้อย่างไร ถ้าเกิดว่า หมายความว่าถ้าเราดูจังหวะก็คือใช้ตัวกึ่งกลาง Bollinger Band เป็นตัวตัดสินนะครับว่าถ้าเขาบีบตัวเข้ามากัน แล้วราคายืนไปฝั่งขึ้นเขาก็จะขึ้น แต่ถ้าเขาต่ำกว่ากึ่งกลางลงมา มันก็จะค่อยๆ sideway เปิด down ลงมาเรื่อยๆนะครับก็เรียนให้ทราบแบบนี้แล้ว ถ้าเรา จะรู้ว่ามันจะมีโอกาสทำกำไรต่อไปได้อีกเท่าไหร่ แล้วก็เข้าไปดูใน time frame week นะครับว่าจังหวะของเขานั้นรู้สึกว่าจะถึงจุด peak ที่สุดคือจุดสูงสุดของ overbought เพราะว่าตอนนี้อยู่เหนือ overbought ก็คือ RSI อยู่เหนือ 70 แล้วนะครับ เพราะนั้นถัดมาเขาต้อง sideway down ลงมา แล้วก็แต่ว่า MACD ก็ยังคงชี้ขึ้นเหนือเส้น Signal แล้วก็เหนือเส้น Zero นะครับ โดยตรงนี้ยืนยันการขึ้นด้วย ตัว volume นะครับ ทั้งภายนอกภายในนั้นก็ ออกไปนะครับ หมายว่าไม่มี volume เข้า เพราะฉะนั้นราคาก็ น่าจะ sideway ออกไปด้านข้าง แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ โดยปกตินะครับก็คือเราจะตัดสินใจจากการเคลื่อนตัวแบบนี้ของราคา ใน week ถัดไปก็ราคาก็จะกดต่ำลงมา ราคาก็จะตกลงมากว่าเดิมแต่ราคาก็ยังจะต้อง sideway อยู่ด้านบนของตัวเส้น linear regression ก็อาจจะอยู่ที่ 930 กว่าๆนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 930 ต้นๆนะครับ ก็จะเป็น 31 32 หรือใน week ถัดไปก็อาจจะมีราคาเหวี่ยงกันขึ้นลงๆ ระหว่าง 900 900 กว่าบาทขึ้นไป แต่ว่าราคายังคง sideway ด้านข้างนะครับ ฉะนั้นก็ยังถือว่า ราคาก็ยังคงเป็นแนวโน้มสูงอยู่นะครับสำหรับตัว DELTA นะครับ เราก็มองกันในจุดนี้นะครับว่าจังหวะของการเคลื่อนตัว ตอนนี้ก็คือถ้าดูจาก indicator ก็เป็นจังหวะค่อยๆลงนะครับ แต่ว่า sideway ด้านข้างนะครับ ก็ยังลงไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดหักลง หัก RSI ลงมาตรงๆ แล้วก็ชี้ลงแล้วก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงว่าจะลงยาวนี้ก็เป็นแนวโน้มของตัว DELTA นะครับให้ท่านนักลงทุนได้รับทราบกันว่า โดยลักษณะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดท่านเห็นต่างหรือเห็นพ้องยังไงก็นำไปประยุกต์ใช้งานในการวางแผนทำกำไรนะครับสำหรับท่านนักลงทุนที่มีทุนกันเยอะๆแต่ว่าสำหรับท่านนักลงทุนเล็กๆนะครับเราก็มีหุ้นอีกตัวนะครับที่มาสาธยายให้ท่านฟังก็คือตัว NEWS นะครับหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับเราก็ sideway มาตั้งนานตอนนี้ก็กำลังพยายามโผล่ขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะที่จะไปที่ 0.05 นะครับ ราคาตรงนี้นะครับก็ยังคงถ้าดู RSI ก็ยังคงสวยงามนะครับ ชี้ขึ้นถึงชี้ไปทางด้านข้างนะครับ ก็กำลังจะหักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ volume นะครับ อันดับแรกเราต้องดูที่ volume ก่อนนะครับ ถ้ามี volume เข้าแบบนี้ ก็หมายความว่าราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปจาก 54 พุ่งขึ้นไปที่ 70 แล้วก็ถ้า RSI MACD นี่ยังชี้ลง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เขาชี้ขึ้นแล้วยืนเหนือเส้นสัญญาณแล้วราคายืนอยู่เหนือเส้น zero ก็บ่งบอกว่าราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปที่ 0.05 นะครับ แล้วตัวนี้มีโอกาสที่จะไปต่อยังไง แล้วก็เราก็มองเกมตรงนี้ว่ายังไงนะครับ ก็บ่งบอกว่ามันเป็นจุดเขาเรียกกำลังจะเปลี่ยนตัว เพราะว่าตอนนี้ ดูสัญญาณมันชี้ขึ้นนะครับ สัญญาณชี้ขึ้นก็คือสัญญาณ linear regression นะครับ เส้นตรงนี้นะครับกำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็หมายความว่าราคาหุ้นก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปชน เมื่อพุ่งขึ้นไปชนคือมันเป็นตัว 0.000405 เพราะฉะนั้นราคามันจะขายต่อวันก็คือ ถ้าวันนี้ขึ้นไป 05 วันพรุ่งนี้ต้องไปขึ้นไปที่ 06 นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือมันจะขึ้น1ขั้น ขั้นละ 10 นะครับ 0.01 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาก็ ถ้าตรงนี้ถ้าเกิดเราเข้าที่ 0.04 ได้นะครับ ก็ยังต้องถือยาวครับ ถ้าเกิดท่านจะเข้าเก็งกำไรนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเส้น2ร้อยวันและเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางของ Linear Regression ตอนนี้ราคายืนเหนือ Bollinger Band ยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression เพราะฉะนั้น บ่งบอกว่าเป็นจังหวะ Sideway up นะครับ หุ้นที่เป็นจังหวะ Sideway up แนะนำว่าควรจะเก็บไว้ใน Favorite แล้วหรือเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าเก็งกำไรตั้งแต่ราคา 0.004 ก็คือตอนวันนี้ราคาก็จะมาอยู่ที่ 0.04 นะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ 0.05 นะครับ มันจะ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเป็นแท่งเทียนเป็น doji นะครับ เมื่อเป็นแท่งเทียนที่เป็น doji ก็กำลังตัดสินใจว่า จะพุ่งขึ้นไปต่อหรือจะลงมาด้านล่าง 2 อย่างแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็น่าลุ้นเพราะว่า ราคาเส้น2ร้อยวันนั้นอยู่ด้านล่าง เส้น Bollinger Band พอดีนะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางพอดี เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ก็คือว่า Bollinger Band นั้นสยายปีกออกนะครับสยายปีกออกนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดราคาสูงขึ้นไป มันก็จะค่อยๆ กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ และตัวกึ่งกลางไอ้ตัว Bollinger Band Linear Regression ก็จะค่อยๆ sideway เหนือขึ้นไปได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ท่านต้องดูตรง RSI นะครับ ถ้า RSI ชี้ขึ้น ราคาจะไปที่ 0.05 นะครับ แต่ถ้ามันยังคงชี้ไปทางด้านข้าง มันก็จะอยู่ที่ 0.04 นะครับ แต่ว่ามี volume เข้านะครับ เริ่มมี volume เข้านะครับ หมายความว่าราคาพร้อมที่จะพุ่งทะยานขึ้นไป แต่ว่ามันจะไม่เกิน 0.05 เพราะว่ามันเป็นกรอบไว้สำหรับวันๆนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นที่ 0.001 นะครับ 0.01 ขึ้นไปนะครับ ถ้าวันนี้อยู่ที่ 0.05 วันพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปที่ 0.06 แล้วก็ขึ้นไปที่ 0.07 ได้เพียง 0.01 ต่อวัน อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดวันนี้ท่านเข้าที่ 0.04 ได้ก็ถือว่าชนะไป 50%เลยนะครับ ในวันถัดไปราคาขึ้นไปที่ 0.05 ก็ถือว่าชนะไปเกือบ 100%เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น 100%นะครับ เพราะราคามัน sideway ขึ้นไป สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนแล้วก็ลงทุนขนาดเล็กๆ นี่ก็ ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าราคาก็จะค่อยๆ ตอบแทนกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับ ตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าขอให้มันขึ้นไปได้จริง ๆ แล้วก็ทำกำไรกับท่านนักลงทุนได้อย่างแท้จริงนะครับเรา ก็เลยนำมา 2 หุ้นนะครับ แบบสูงสุดกับแบบ ต่ำสุดให้ท่านดูนะครับ ว่าจังหวะการขึ้นการลง แล้วก็การดู indicator นั้น เราต้อง ตีบทของมันเป็นอย่างไรว่าเราก็คาดคะเน เราก็อ่านทิศทางของมันไปนะครับ ก็ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ทราบนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจกันไป ส่วนท่านที่ทราบแล้วก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นแย้งอะไรยังไงก็ แย้งมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ท่านก็เพราะว่าทุกคนก็มีความรู้แตกต่างกันไปนะครับ มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป ส่วน channel นี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของแอดมินแล้วก็ของผู้ที่บรรยายนะครับ ท่านก็กรุณาเข้าใจนะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ทางแอดมินก็เอากำลังใจเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นนักลงทุนลงทุนในตัว News นะครับ ก็ช่วงนี้ เข้าใจว่าเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีนะครับสำหรับ New นะครับ เพราะว่าประกาศผลการดำเนินงานอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะออกมานะครับ น่าจะเป็นข่าวดี เพราะว่าราคาทั้ง volume กำลังเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็รออาจจะเป็น มันจะเป็นช่วงพุ่งขึ้นไปก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็แนะนำท่านไว้นะครับ ท่านก็ลอง นำไปประยุกต์ apply นะครับ ในเป็นการลงทุนส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านได้ก็ยินดีด้วย ถ้าเกิดท่านเสียหรือว่าออกตัวไม่ทัน ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ก็มันก็เป็นการลงทุนนะครับ มันต้องมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงก็ต้องมีกำไรนะครับ ในเสี่ยงเสี่ยงขึ้นเสี่ยงลง มันก็ต้องมีการเจ็บตัวไปบ้างนะครับ ก็ทำใจกันไว้ล่วงหน้านะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ channel นี้นะครับ Invest 789 ก็ค่อยๆเสาะหาแล้วก็สืบค้นสิ่งดีๆ หรือแนวโน้มที่พอจะเป็นประโยชน์แก่ท่านนักทุนให้เข้าใจนะครับแล้วก็ ค่อยๆขยับขยายกันไป ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทำกำไรให้สมศักดิ์ศรีนะครับอย่าไปฟังใครนะครับฟังหัวใจตัวเองนะครับก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปฝากสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับสมาชิกรายเดือนนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับท่านสมัครแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ